คอนโดบ้านเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่บนถนนธนรัตน์ ทางขึ้นเขาใหญ่และวังน้ำเขียว สามารถเข้าออกโครงการได้ 3 เส้นทาง คือ 1. ถนนธนรัตน์ เชื่อมไปถนนมิตรภาพ โบนันซ่า วังน้ำเขียว และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ 2. ถนนมิตรภาพ เชื่อมเข้ากรุงเทพและตัวเมืองนครราชสีมา และปากช่องได้เลย 3. ถนนผ่านศึกกุดคล้า รายล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติมากมาย อย่างวังน้ำเขียว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โบนันซ่า สนามกอล์ฟเขาใหญ่ ปาลิโอ และโฮมโปร คอนโดบ้านเขาใหญ่ คอนโดมิเนียม 6 ชั้น 2 อาคาร พร้อมอยู่แล้ว 100% ทั้งหมด 141 ยูนิต พัฒนาบนที่ดินประมาณ 3 ไร่กว่า อาคารตั้งชนกันเป็นตัว L แยก Facility ระหว่างตึก เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้ลูกบ้านได้เป็นอย่างดี ชั้น 1 เป็นล็อบบี้ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส Wi-Fi ส่วนพักผ่อนรอบโครงการ ที่จอดรถ 60% พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด พนักงานรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง แบบห้อง 1-2 ห้องนอน ขนาด 32.48 ถึง 48.85 ตารางเมตร ทุก type เน้นระเบียงยาวเท่าความกว้างของห้อง ทำให้ทุกห้องได้พื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนเพิ่ม ในบรรยากาศดีๆของเขาใหญ่ ภายในดีไซน์ให้ตรงกลางห้องเป็น Open Space เชื่อมมุมรับแขก มุมทานข้าว และครัวเปิดไว้ด้วยกัน และยังสามารถเดินออกไปยังระเบียงได้ ใช้งานได้สะดวก ห้องนอนสามารถเดินออกไปที่ระเบียงได้เช่นกัน กั้นด้วยประตูกระจกบานสไลด์ทำให้ทั้งห้องรับแขก ห้องนอนได้รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ เพิ่มความโปร่งสว่างมากยิ่งขึ้น ห้องน้ำได้ครบทั้งอ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ แบ่งโซนเปียก โซนแห้งเรียบร้อย เหมาะกับคนทำงาน หรือต้องการบ้านพักตากอากาศบรรยากาศดีๆ โซนเขาใหญ่วังน้ำเขียว เพราะที่ตั้งอยู่ระหว่างทางขึ้นเขาใหญ่ และทางไปวังน้ำเขียวเลย เดินทางสะดวกใกล้ถนนเส้นหลัก เข้าออกเมืองสบาย แถมบรรยากาศก็ดีตลอดปี คอนโดบ้านเขาใหญ่ ราคาเริ่มต้น 1,900,000 บาท พัฒนาโดยบริษัท CP Land จำกัดมหาชน สนใจโครงการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02 070 8888 หรือที่เว็บไซต์ www.cplandproperty.com